ของไทยรัฐมีก็อยากจะอ่านสำทับให้ทุกคนได้ฟังนิดนึงเนาะ อันนี้เนี่ยมันเป็นความอหังการ เป็นความอหังการของเศรษฐาจริงๆนะ เรามาฟังกันดูนิดนึงก็แล้วกันนะคะว่า เอ่อเศรษฐาเนี่ยเขาลั่นวาจาไว้ยังไง ก็เขาบอกว่าเศรษฐาเนี่ยมั่นใจ พรรคร่วมเนี่ยจะมีการหนุน Digital Wallet นะคะลั่น ว่าเขาเนี่ยหาเงินได้และเขาก็ใช้เงินเป็นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาดูถูกในการกู้เงิน ห้าแสนหกหมื่น ล้านนะคะ เขาบอกว่า เศรษฐาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่าถึงจะผ่านโครงการเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่าน Digital Wallet ที่สังคมมีความเห็นต่างว่าจะต้องมีการให้ข้อมูลที่ชัดเจน และไม่อยากให้สังคมไทยทั้งฝ่ายค้าน ฝ่ายรัฐบาล ฝ่ายตรงกันข้ามหรือพวกเดียวกัน ไม่อยากให้มีธง อยากที่จะให้มีการรับฟังความคิดเห็น ว่าข้อดีข้อเสียนะมันคืออะไร แล้วก็หยิบยกมาพูดคุยกัน จากกรณีที่ศิริกัญญานะคะพรรคก้าวไกลได้ระบุว่าโครงการดังกล่าวเนี่ยคงจะไม่เกิดขึ้น และอาจจะไม่ผ่านสภาประชาชนจะไม่มีโอกาสได้รับเงินจริง นายเศรษฐาได้กล่าวว่า ผมเนี่ยมีความมั่นใจว่าเสียงของผมอย่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยถึง สามร้อยยี่สิบ เสียง ผมว่าเสียงของผมเนี่ยมั่นคง แล้วเราเนี่ยทำงานกันเป็นทีมเราเชื่อว่าผ่าน ซึ่งมันก็น่าจะสอดคล้องที่ไม่ว่าจะเป็นบก.ปุ๊ได้พูด หรือว่าทางคุณอรรถกิจก็ได้พูดนะ ที่บอกว่าอย่าลืมนะคะว่าสวเนี่ยเป็นคน ให้กำเนิดเศรษฐา เป็นคนโหวตหนุนเศรษฐา เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางคุณใบตองแห้งนะ หรือว่าคุณบก.ปุ๊ก็เลยได้พูดไงว่ายังไงเนี่ยก็น่าจะผ่าน เพราะมันเป็นรัฐบาลที่สร้างเศรษฐามากับมือ ถูกไหม เป็นคนจิกเศรษฐาขึ้นมาเป็นนายกหุ่นเชิดเนี่ยแหละ ก็เลยมองว่า ไม่แปลกนะที่เศรษฐาเนี่ยจะมั่นใจว่าเขามีเสียงมากพอที่จะสนับสนุนเขา นะ แล้วบอกว่าผู้สื่อข่าวได้ถามว่าประชาชนเนี่ยไม่ได้มั่นใจเลยว่ารัฐบาลเนี่ยจะมีเงินพอที่จะนำมาใช้จ่ายในโครงการนี้ ท่านที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยประชาชนเชื่อว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเก่งทางด้านนี้น่าจะหาเงินได้ใช้เงินเป็น เศรษฐาได้กล่าวสวนนะ บอกว่าผมเป็นนายกมาจากพรรคอะไร พรรคเพื่อไทย สื่อก็บอกว่าหาเงินได้ แล้วใช้เงินเป็นด้วย แล้วผมก็มั่นใจด้วยว่าผมเนี่ยหาเงินเก่ง หาเงินได้ ใช้เงินเป็น ส่วนเงินที่มาเนี่ยอาจจะเป็นพรบเงินกู้ ทางผู้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้บอกเลยว่านายกกู้ดีกว่า ตอนนี้เนี่ยจาก หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเพดานเงินกู้เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สนับสนุนให้ผมกู้ไปเลย กู้ไปเลย ห้าแสนหกหมื่น ล้านบาทเนี่ย ถ้าจะนำมาใส่โครงการบวกกับโครงการอื่น หากมีการยกระดับ จี ดี พี ขึ้นไป สัดส่วนใน หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เนี่ยก็จะลดตามลงไปด้วย ถึงแม้ว่าหนี้เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น แต่ถ้า จี ดี พี มันมากกว่าหนี้ก็จะลดลงได้ นะนี่ก็เป็นของทางสื่อไทยรัฐเนี่ยแหละ เดี๋ยวเราตามไปดูนิดนึง โอ้โห นี่เขาบอกว่าทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยคือแนะให้กู้เลยนะ เออ อันนี้เขามั่นใจ เขามั่นใจว่าอย่างนี้นะ อืม ถึงไหนละ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ขอเลื่อนพ้นทางโฆษณาก่อน เขาบอกว่าเมื่อถามย้ำว่าคนไทยเนี่ยจะมีโอกาสได้ใช้เงินหมื่น เงินหมื่นบาทนี่จริงหรือเปล่านะคะ ขายฝันหรือเปล่า เศรษฐาบอกว่ามั่นใจตัวเองนั้นเป็นผู้นำของรัฐบาลก็รับฟังเสียงนะ รับฟังเสียงประชาชน เอ่อ แล้วก็ทีมงานของเราเนี่ยก็รับฟังความเห็นทั้งหมดเลย ส่วนในเรื่องของพรบกำหนดเกณฑ์คนรวย การจำกัดรายได้ที่เคยพูดกันแล้วก็ถกเถียงกันนะ เมื่อถามถึงว่าโครงการนี้มันจะสะดุดเปล่า มันจะล้มไหม จะล่มหรือเปล่า เศรษฐามั่นใจเลยบอกว่ารัฐบาลของผมเนี่ยนะ ผลิตนโยบายออกมาเนี้ย นโยบายเนี้ยเหมาะสม แล้วก็เป็นนโยบายที่ดี ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของเทคนิค หรือว่ากฎหมาย รัฐบาลเนี่ยยืนยันเลยว่าทำสิ่งที่ดีแล้วถูกต้องเหมาะสมเพื่อประชาชน แล้วก็มองว่าทางคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยก็คงจะให้ผ่าน ยังไงเนี่ยเรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะทำโครงการนี้ได้ แล้วก็มีจุดเดียวเลยที่มีคำถามว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในขั้นวิกฤตหรือไม่ หรือว่าไม่วิกฤต เพราะว่าก็มีทั้ง ศิริกัญญาเนาะ แล้วก็ทั้งธนาธรบอกว่ามันไม่ได้วิกฤตถึงขนาดนั้นเลย ยังไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกู้ เศรษฐาบอกว่าถ้าจะบอกว่ามีวิกฤต และมีความจำเป็นก็คือเราเนี่ยมี จี ดี พี เนี่ยติดลบ แบบนั้นเนี่ยก็คงจะไม่ต้องทำแล้วแหละ เพราะว่า จี ดี พี เนี่ยมันยังไม่ติดลบ แต่เก้ากว่าสิบปีที่ผ่านมาเนี่ย จี ดี พี มันแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราเนี่ยไม่ได้มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจเลย แต่ในประเทศอื่นเนี่ยเขาโตกว่าเราสองเท่า คู่แข่งทั้งประเทศเราทั้งเวียดนาม ทั้งมาเลทั้งอินโดทั้งฟิลิปปินส์มีการเติบโตสมัยก่อนเนี่ยอาจจะอยู่ในโลกของเราอยู่คนเดียวได้อะไรประมาณนี้แต่ปัจจุบันนี้มันอยู่ในโลกของการแข่งขันถ้าไม่มีการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจวันหนึ่งก็อาจจะไม่มีใครเนี่ยเข้ามาลงทุนที่ประเทศไทยเราเลยก็ได้ รัฐบาลเนี่ยได้เชื่อว่าเราเนี่ยอยู่ในวิกฤตแล้วแหละ ที่เราต้องการที่จะมีการแจกเงิน มีการกระตุ้นทางด้านเศรษฐกิจ แม้ว่าใครหน้าไหนก็แล้วแต่ที่จะมาบอกว่าไม่วิกฤต ไม่จำเป็นไม่วิกฤต ทำไมจะต้องกู้เงินถึง ห้าแสนหกหมื่น ล้าน กระตุ้นแค่คนจนที่มีรายได้ต่ำจริงๆก็พอ หากจะเถียงกันแบบนี้ยังไงมันก็ไม่รู้จบ ไม่มีวันจบ ไม่มีวันสิ้น ผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่า อ้าว แล้วคนที่เลือกพรรคเพื่อไทยบางส่วนเนี่ย รู้สึกผิดหวังนะที่เขาเนี่ยไม่ได้รับเกณฑ์ในการเข้ารับเงินในขณะเนี้ย ที่คุณเคยคุยไว้ว่า สิบหก ปีเนี่ยได้ทุกคน แล้วหวังเอาไว้มาก แต่กลายเป็นว่าคุณมาตัดสิทธิ์เขาแบบนี้แล้วเขาไม่ได้รับอ่ะ คุณจะพูดว่ายังไง นะคะ เอ่อ บอกว่าเนี่ยเนื่องจากมีการ กำหนดเอาไว้ว่านะคะ ถ้าเกิดมีเงินเก็บเกิน ห้าแสน บาทเนี่ย ท่านได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเกิดมาจากวินัยการออม แล้วก็มีรายรับเนี่ยไม่เกิน เจ็ดหมื่น บาท เศรษฐาก็เลยบอกว่าก็เข้าใจเห็นใจ แต่ก็รับฟังทุกภาคส่วนนะ ทั้งสภาการพัฒนาเศรษฐกิจและก็สังคมแห่งชาติ แล้วก็ ธนาคารแห่งประเทศไทย ก็ล้วนแล้วแต่มีความชัดเจน ว่าไม่ให้แจกคนรวย มีการสอบถามถึง เกณฑ์ของคนรวยโดยจะต้องมีการกำหนดตัวเลขให้ชัดเมื่อมีถึงจุดจุดหนึ่ง โดยที่ว่าคนที่มีรายได้เกิน เจ็ดหมื่น บาท แล้วก็มีเงินเก็บเกิน ห้าแสน เนี่ย รัฐบาลได้ออกโครงการนะคะ เอ่อ e-refund ถ้า มีการใช้จ่ายก็จะได้เงินคืนประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เทียบกับเงินในโครงการ Digital Wallet เนี่ยแหละที่ทีมงานเนี่ยได้คิดเอามาแล้ว รวมถึงโครงการระยะยาวในกองทุนส่งเสริมการแข่งขันของภาคอุตสาหกรรมใหม่ เป้าหมายเช่นรถ อี วี นะคะ แล้วก็ไมโครชิปจำนวน หนึ่งแสน ล้านบาทที่จะมีการเริ่มใช้ในเดือนมิถุนายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็คืออีกประมาณปีหน้า ที่จะต้องมีการทำอย่างเร่งด่วน ส่วนในกรณีที่ คนประชาชนคนไทยเนี่ยมีข้อสงสัยว่า อ้าว แล้วเงินฝาก ห้าแสน มันรวมไปถึงฉลาก สลากนะคะ หรือว่าหุ้นกู้ กองทุนรวมเงินเกษียณอะไรด้วยหรือเปล่า เศรษฐาได้บอกว่านับเฉพาะเงินฝากอย่างเดียวนะ ไม่นับถึงกองทุนรวม เพราะตรวจสอบไม่ได้ ส่วนเงินเกษียณเนี่ยถ้าไปอยู่ในบัญชีก็นับรวม ส่วนเงินสดที่เก็บอยู่ที่บ้านเนี่ยไม่นับ โดยจะมีการเริ่มตรวจสอบว่าเงินในบัญชีตั้งแต่เดือนกันยาปีหกหก ทั้งนี้เนี่ยเมื่อรัฐบาลของอหต อดีตนายกเนี่ยได้มีการเติมเงินในแอปพลิเคชันเป๋าตัง เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจพบว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้มีการใช้จ่าย เพราะคนเนี่ยไม่ได้ใช้ ผู้สื่อข่าวก็เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ประชาชนไม่มั่นใจว่ารัฐบาลจะมีเงินพอที่จะนำมาใช้ในโครงการนี้ทั้งที่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย เชื่อสนิทใจเลยนะคะว่า พรรคเพื่อไทยนั้นสามารถหาเงินได้หาเงินเก่งใช้เงินเป็น เศรษฐาได้กล่าวว่าผมเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไรตอบสิ ผมเนี่ยมาจากพรรคเพื่อไทยนะ สื่อก็บอกว่าหาเงินได้ ใช้เงินเป็นซึ่งผมก็มั่นใจว่า ผมนั้นจะสามารถหาเงินได้แล้วก็ใช้เงินเป็น ส่วนเรื่องที่ว่า ที่มาของการออกเงิน หาเงิน มีเงินมาจากไหนก็มาจากพรบเงินกู้ ทางผู้ว่า ธนาคารต่าง ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย ก็ได้เป็นคนแนะนำผมเองว่านายกกู้ดีกว่า ตอนนี้เนี่ย เอ่อเหมาะสมมากที่สุดแล้วจากหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบสี่เพราะว่าเพดานเนี่ยมันอยู่ที่เจ็ดสิบกู้เลยกู้เลยถ้านำมาใส่โครงการบวกกับ โครงการอื่น และหากมีการยกระดับ จี ดี พี ขึ้นไป สัดส่วนหนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี จะลดตามไป แม้หนี้จะเพิ่มแต่ถ้า จี ดี พี มากกว่าหนี้ก็จะลดลงนะคะนี่ก็ ชัดเจน ก็พยายามที่จะเอ่อเขาเรียกว่าอะไรเรียกความมั่นใจนะเพราะว่าให้สัมภาษณ์ด้วยความ มั่นอกมั่นมั่นใจเลยทีเดียวนะคะว่าเขาเนี่ยเป็น นายกที่มาจากรัฐบาลอะไรมึงรู้จักกูน้อยไปเสียแล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ นะคะก็ว่ากันไป อืม แล้วก็ ในขณะที่ว่าคนอื่นๆนะเนาะอย่างที่เราเห็นน่ะก็อย่างจตุพรเนี่ยก็ยัง พูดเหมือนเดิมนะคะว่า ยังไงก็แล้วแต่เนี่ยก็คือล่มอย่างแน่นอนนะอันนี้ในนามของ จตุพรเนอะจตุพรบอกว่ามั่นใจเลยว่าการแจกเงินดิจิทัลเนี่ยจะไม่เกิดขึ้นพรบกู้ห้าแสนล้านเนี่ยสอบผิดกฎหมายชัดแน่นอนเลยว่าเพื่อไทยสุดท้ายแล้วจะตบัดสัตย์ เคยบอกว่าจะไม่กู้ก็เสือกกู้นะคะแล้วก็บอกว่านางแบกเนี่ยปั่นอารมณ์ด้วยถ้อยคำที่หยาบคายประชาชนจะเป็นคนตัดสิน นะคะเอออันนี้ก็คือสรุปแล้วเนี่ยทาง จตุพรเนี่ยยืนยันเหมือนเดิมนะยืนยันเหมือนเดิมว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยตบัดสัตย์ทุกเรื่อง อ้างสัญญาประชาคมเป็นเหตุผลในการผลักดันไอ้พรบเนี่ยจะดันทุรังจะเอาให้ได้เลยนะแล้วบอกว่าสิ่งที่ขัดแย้งแล้วก็ไม่สมเหตุสมผลก็คือสัญญาประชาคมย่อมจะเข้าเป็นเนื้อเดียวกับคนตบัดสัตย์ไม่ได้ นะคะ บอกว่า อ่าสำหรับการจะทำความเข้าใจเนี่ยก็ต้องเริ่มจากเศรษฐาเลยนะคะว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยปิดฉากการหาเสียงไว้อย่างไรนะเคยพูดอย่างไร แต่ทำไมถึงออกมาว่าจะออกพรบกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท จะอธิบายชี้แจงอย่างไรนะก็ต้องให้มันกระจ่างชัดว่าเข้าข่ายผิดกฎหมายหรือไม่ นะคะก็สรุปแล้วเนี่ยก็คือทางจตุพรนะบอกเลยว่ายังไงก็แล้วแต่นะคะยังไงอะล่มแน่นอน ขณะที่พวกนางแบกเนี่ยขยับดึงการแจกเงินมาปั่นอารมณ์เป็นเรื่องที่หยาบคาย เพราะคงตอบว่าเนื้อหาเข้าข่าย ของกฎหมายไม่ได้ในเรื่องของการระบุถึงความจำเป็นเร่งด่วนวิกฤตทำงบประมาณไม่ทัน จตุพรบอกว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยตอบไม่ได้เลยรวมทั้งที่เคยชี้แจงกับกกต.ในเรื่องของการหาเสียงกับประชาชนไว้แล้วยังพูดแต่ละอย่างเนี่ย โกหกซ้ำซากไม่เคยทำแบบตรงไปตรงมา ดังนั้นน้ำหน้าคนตระบัดสัตย์นะคะอย่าพูดถึงสัญญาประชาคม การจะมาตอบข้อสงสัยของศิริกัญญาต้องใช้ภูมิปัญญามาหักล้างไม่ใช่มาด่าด้วยถ้อยคำที่หยาบคายใช้ภาษาที่มันอุบาทเพราะสื่อโซเชียลเด็กเข้าถึงและอาจจะได้ดูด้วยโอ้โหอันนี้ <laughs> อันนี้ฟาดเปรี้ยงเลยนะไม่รู้ว่า พวกนางแบกเขาจะรู้สึกหรือเปล่าโอ้โหอันนี้ อันนี้จตุพรก็ฟาดเปรี้ยงเลยนะว่าเห็นไหมคะว่ามันมันมันเหมือนกับที่มี่ได้พูดอะว่า ถ้าคุณจะแย้งศิริกัญญาเนี่ยคุณก็เอาเหตุผลเนี่ยมาฟาดมาซัดศิริกัญญาได้เลยเราเราเราไม่ได้ปกป้องนะเพราะอย่างที่บอกเราเราก็ต้องการที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิ์มีเสียงในการแสดงความคิดเห็นแต่ในการที่คุณจะมาใช้ คำพูดว่าอิจฉาหรืออะไรเงี้ยที่มีได้พูดไปข้างต้นน่ะนะมันมันไม่โอเค แล้วในกรณีของคุณจตุพรก็ใช่คุณจตุพรเนี่ยเขาพูดในระดับของคนที่เป็นสื่อซึ่งมี่ก็ได้พูดเหมือนกันว่าในกรณีของนางแบกแล้วเขาเป็นเป็นพิธีกรของสื่อหลักอะแต่ว่าคุณกลับมาเรียกคุณไหม ด้วยด้วยคำว่าหมายแต่ไม่ใช่สระอานะเป็นเป็นออ่างอะ เออแล้วมี่ก็ตกใจเหมือนกันนะบก.ปุ๊ก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ย เขาเป็นสื่อหลักอะ แล้วเขากล้าพูดชื่อหรือว่าอย่างเงี้ยล้อเลียนชื่อของคุณไหมด้วย ด้วยภาษาแบบเนี้ยซึ่งมันอุบาทอะเออเราต้องใช้คำนี้จริงๆนะเพราะว่าเขาพูดออกรายการอะแล้วเฮ้ยเขาไม่รู้สึกเคอะเขินกับ กับกับภาษาที่เขาใช้อ่ะ เออเราเราเราก็เลยงงไงว่าเออแล้ว <laughs> แล้ว แล้วเขาจะบอกว่าเขาเป็นสื่อได้ยังไงวะเออเราก็ไม่เข้าใจ นะคะนี่ก็คือสิ่งที่ทางคุณจตุพรได้พูดอะนะว่า ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าพรรคเพื่อไทยจะไปต่อได้ยังไง แล้วก็ย้ำว่าการกู้ห้าแสนล้านบาทเนี่ยมันไม่เข้าข่ายตามกฎหมายเลยนะ มันมันเป็น วินัยทางด้านการเงินการคลังมาตรา ห้าสิบสาม ยิ่งอ้างว่าความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยมันก็จะย้อนแย้งเหมือนกับสอดคล้องกับที่คุณศิริกัญญาบอกนะว่ามันไม่ใช่ ห้าสาม แต่มันเป็น ห้าหก อืม อันนี้ก็แล้วแต่ละกันนะคะว่าเขาจะแถไปอย่างไร โดยจตุพรเนี่ยยังได้เผยด้วยว่านับจากนี้เนี่ย สิ่งที่ต้องการจะเห็นก็คือความตรงไปตรงมากับประชาชน ความกล้าที่จะออกมายอมรับกับประชาชนของพรรคเพื่อไทยหรือว่าของเศรษฐาเนี่ยแหละ เพราะว่าการกระทำที่ผ่านมาเนี่ยมันผิดรูปแบบมันผิดปกติไปหมดเลยนับตั้งแต่ ขึ้นมาของรัฐบาลเพื่อไทยแล้ว แล้วก็มาดึงร่างพรบงบประมาณ หกเจ็ด เอาไว้ซ้ำยังชี้แจงโครงการดิจิทัลเนี่ยไม่ตรงกัน อ้างว่าสื่อสารผิดพลาดในกรณีที่ให้ตำรวจจีนมาร่วมในการลาดตระเวน ซึ่งถ้าหากไม่มีคนสั่งผู้ว่า ท่องเที่ยวก็คงไม่กล้าออกมาพูดชัดเจนอย่างเป็นทางการแน่นอน ใช่ อันนี้มี่ก็ได้ไปพูดไปแล้ว บอกว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง คือมีการประกาศออกมาเป็นมั่นเป็นเหมาะเลย นะ แล้วตอนหลังเนี่ยเศรษฐารีบโยนขี้เลย บอกกูไม่รู้กูไม่ได้สั่งกูไม่เคยพูด มึงเอาที่ไหนมาพูด หลังจากนั้นนี่ท่องเที่ยวก็ออกมากลับลำเหมือนกันนะ บอกว่าเออยังไม่ได้ริเริ่มเลย ยังไม่ได้เริ่มต้นเลยนะ เพียงแค่อืมออกมาถามทาง อ้าว แล้วที่ผ่านมาที่ประกาศออกมาคืออะไร ก็เนี่ยเราถึงได้บอกไงว่าคุณดูแล้วดูแล้วกัน นี่เราไม่ได้จับผิดนะ มันเห็นอยู่ชัดๆเลยอะว่าคุณกลับไปกลับมากลับไปกลับมานะ เหมือนโยนหินถามทางแหละ พอโดนด่าก็เลยรีบตบัดสัตว์นะคะ บอกว่าถึงที่สุดแล้วเนี่ยโครงการนี้เพื่อไทยก็ไม่มีปัญญาที่จะแจกเงินหมื่นได้เอง และไม่มีใครทำอะไรได้เลย ยิ่งถึงขนาดนี้กลับไม่มีอะไรเลยที่จะแสดงให้เห็นว่าจะสามารถทำได้สำเร็จ นะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ ทาง คุณจตุพรนะคะได้ออกมาฟาดเปรี้ยงไปทางเศรษฐา นะ ซึ่งเศรษฐาก็มั่นใจอะนะ บอกว่าผมเนี่ยเป็นนายกที่มาจากพรรคอะไร คุณไปย้อนดูให้ดี ผมมาจากพรรคเพื่อไทย นะ ยังไงเนี่ยผมยืนยันเลยว่าผมเนี่ยหาเงินได้ แล้วก็ใช้เงินเป็นด้วย ผมมั่นใจว่าผมสามารถหาเงินได้ใช้เงินเป็น เออ แล้วดูสิว่าหาเงินได้ใช้เงินเป็นจริงหรือเปล่า กลับกลายเป็นว่า เออ จะมาออกพรบกู้นะคะ ก็ว่ากันไป